สวัสดีค่ะ วันนี้แอดจะพา มาเผยเหตุผล ว่าทำไมสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา พระองค์ถึงได้ตัดพระเกศาสั้น แอดจะเอาข้อมูลมาจากผู้ใช้เพจเฟซบุ๊กชื่อ คุณสรันวรัยปิติคุณพงสุข ซึ่ง จะอยู่ในกลุ่ม เรารักสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลรักษ์พระบรมราชินี ส่วนคุณสรันวรัยนั้นจะเอาข้อมูลมาจาก ใน IG ของพระองค์ท่าน มาโพสต์ในเฟซบุ๊ก ในข้อมูลของพระองค์ภาได้เขียนไว้ว่า และสุดท้ายท้ายสุดคำถามยอดฮิตทำไมตัดผมสั้น ซึ่งที่จริงตัดด้วยความชอบของตัวเอง ก่อนที่จะโอนย้ายเข้ามาในหน่วยตั้งแต่ช่วงปีใหม่ เพราะความจริงแล้วเป็นคน ผมธรรมชาติ หยิก และฟูมากๆ ต้องยืดผม ไดร์ผมมาตั้งแต่อายุ 12 ปี ก่อนหน้านั้นถักเปียมาโดยตลอด แอบซ่อนไว้ ต่อด้วยเรื่องผม ทำไมถึงสั้นมาก เพราะว่าตัดเผื่อช่วงนี้เป็นช่วงฝึกหลักสูตรทักษะทางการทหารเพิ่มเติม ไม่คิดว่าจะออกทีวี เพื่อความสะดวก เลยตัดเผื่อ เพราะผมหนาและยาวเร็วมาก นี่เป็นข้อมูลจาก IG ของพระองค์ท่าน ที่คุณสรันวรัยปิติคุณพงสุข ได้นำมาโพสต์ไว้ในกลุ่มเฟซบุ๊ก ของเรารักสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลรักษ์พระบรมราชินี ขอขอบคุณข้อมูลจากคุณสรันวรัยปิติคุณพงสุข ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ